ผู้หญิงคนหนึ่งต้องค้างคืนในบ้านชายชราเพราะรถเสีย แต่คืนนั้นกลับไม่มีใครได้หลับตา เพราะเธอเห็นบางอย่างที่ไม่มีใครควรได้เห็น แล้วเมื่อเธอพยายามหนีมันก็สายเกินไป เธอถูกเลือกแล้ว แต่เลือกเพื่ออะไร แล้วคุณล่ะ กล้ามองในกระจกบานนั้นหรือเปล่า รถเสียเลยต้องขอค้างคืนบ้านชายชรา คืนนั้นเธอถึงกับหวาดผวาเมื่อได้เห็นสิ่งนี้ เข้า ฝนตกหนักจนถนนลื่นและมืดสนิท ไฟหน้ารถกระพริบแปลบปลาบก่อนจะดับลง เธอพยายามสตาร์ทรถหลายครั้ง แต่เครื่องยนต์เงียบราวกับไม่มีชีวิต มือถือไม่มีสัญญาณ รอบข้างมีเพียงป่าเงียบงันและเสียงฝนกระทบหลังคารถ แสงสลัวจากบ้านไม้หลังหนึ่งในระยะไกล คือความหวังเดียวที่เหลืออยู่ หญิงสาวรีบวิ่งฝ่าฝนไปยังบ้านหลังนั้น ประตูไม้เก่าดูเหมือนไม่ได้ใช้งานมานาน เธอเคาะประตูสองสามครั้ง ไม่นานชายชราก็เปิดออกด้วยสีหน้าสงบเยือกเย็น รถเสียหรือเขาถามเสียงเบา เธอพยักหน้าอย่างเหนื่อยล้าและขอพักค้างคืน ชายชราพาเธอเข้าไปในบ้าน บ้านทั้งหลังมืดทึบและกลิ่นไม้เก่าโชยมาแตะจมูก เสียงนาฬิกาเก่าดังติ๊กต่อกระชากช้าจากมุมห้อง โซฟาหนังเก่าและพื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาดทุกย่างก้าว เธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจแต่ก็ไม่มีทางเลือก ชายชราเตรียมที่นอนให้ในห้องเล็กด้านหลัง ในห้องนั้นมีเพียงเตียงไม้เตียงเดียว หน้าต่างบานเล็กถูกปิดสนิทด้วยผ้าม่านสีหม่น เธอล้มตัวลงนอนพยายามข่มตาให้หลับ แต่เสียงบางอย่างปลุกให้เธอลืมตาขึ้น เสียงกระซิบเบาๆดังมาจากมุมมืดของห้อง เธอหันขวับไปมองแต่ไม่เห็นใคร หัวใจเธอเต้นแรง อากาศในห้องเริ่มเย็นเยียบอย่างประหลาด จู่ๆผ้าม่านหน้าต่างก็กระตุกขึ้นเอง แสงจันทร์ส่องเข้ามาเผยให้เห็นบางสิ่ง เธอเห็นเงาคนยืนอยู่หลังม่าน ร่างสูงผอมบางขยับไม่ได้แต่จ้องมาทางเธออย่างไม่กระพริบ เสียงหายใจแรงดังแผ่วเบาในความมืด เธอพยายามขยับตัวแต่รู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ ดวงตานั้นยังจ้องเธอ เธออ้าปากจะร้องเรียกชายชรา แต่เสียงที่ออกมากลับเป็นเสียงของอีกคน เสียงแหบพร่าพูดเพียงประโยคเดียว เธอเห็นฉันแล้วใช่ไหม เธอแข็งค้างหัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของชายชรา ไม่ใช่เสียงที่เธอเคยได้ยินมาก่อนในชีวิต เธอพยายามหันหน้าหนี แต่สายตายังจับจ้องไปที่เงาร่างนั้นโดยไม่อาจควบคุมได้ มันก้าวออกมาช้าๆจากหลังม่าน ผิวหนังซีดขาวราวกระดาษ ดวงตากลวงลึกเหมือนไม่มีลูกตา ริมฝีปากแห้งแตกราวกับไม่เคยเอื้อนเอ่ยมานาน แต่กลับยิ้มให้เธออย่างน่าสะพรึงกลัว เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงกลับเหมือนหายไปในอากาศ เงานั้นยื่นมือมาแตะที่ปลายเท้าของเธอ เย็นจัดจนเหมือนถูกน้ำแข็งสัมผัส บานประตูห้องเปิดออกพรวด ชายชราเดินเข้ามาช้าๆ โดยไม่แสดงอาการตกใจใด ฮ่าฮ่าเขายืนมองเธอ ก่อนจะพูดอย่างเรียบเฉย เธอเห็นมันแล้วสินะ แปลว่าเธอถูกเลือกแล้วจริงๆ หญิงสาวเบิกตากว้าง ร่างกายเริ่มสั่นระริกด้วยความหวาดกลัวที่แท้จริง เลือก อะไรเลือก ใครเลือก เธอถามเสียงสั่นทั้งหวาดกลัวและสับสน ชายชราไม่ตอบ แต่หันไปมองเงาร่างนั้นที่ยังคงยิ้ม มันก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าแต่ไม่มีเสียงฝีเท้าใดๆราวกับลอยอยู่เหนือพื้น แสงจันทร์ข้างนอกเริ่มริบหรี่ อากาศในห้องหนักอึ้งเหมือนมีบางอย่างกดทับ กลิ่นบางอย่างโชยเข้ามา กลิ่นเหมือนเนื้อเน่า ผสมกับกลิ่นเลือดที่เก่าจนแห้ง เธอพยายามจะลุกหนี แต่ขาไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว ชายชราหยิบกล่องไม้ใบหนึ่งออกมาจากใต้เสื้อ กล่องเก่าแก่มีตราประหลาดสลักอยู่ เขาวางมันลงบนพื้น เปิดออกช้า ฮ่าฮ่าทันใดนั้น แสงสีแดงเรืองขึ้นจากในกล่อง มันสว่างจ้าอย่างผิดธรรมชาติ แต่กลับไม่ให้ความอบอุ่นเลยแม้แต่น้อย ภายในกล่องมีเพียงกระจกเล็ก ฮ่าฮ่ากรอบสีทองดำหม่นเหมือนผ่านกาลเวลามานับร้อยปี เงาร่างนั้นหยุดนิ่งทันทีที่เห็นกระจก รอยยิ้มเลือนหายเหลือเพียงความว่างเปล่าในดวงตา ชายชราก้มศีรษะลงต่ำ พูดด้วยน้ำเสียงช้าและมั่นคง ถึงเวลาเธอต้องเลือก จะยอมมองหรือจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ เธอร้องไห้ ปากสั่นพึมพำถามซ้ำๆว่า นี่มันเรื่องอะไร แต่ไม่มีคำอธิบายใดๆจากชายชรา เขาเพียงแค่เลื่อนกระจกเข้ามาใกล้เธอทีละนิด หญิงสาวกลั้นใจมองลงไปในกระจกอย่างช้า ฮ่าฮ่าสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่เงาสะท้อนของตนเอง แต่เป็นภาพในอีกห้องหนึ่ง ห้องที่เต็มไปด้วยคนมากมาย แต่ไม่มีใครขยับได้เลย แต่ละคนมีดวงตาว่างเปล่า ลมหายใจแผ่วเบาราวกับถูกขังอยู่ในความฝันอันมืดมิด แล้วเธอก็เห็นภาพของตัวเอง ยืนอยู่ท่ามกลางคนเหล่านั้น เธอสะดุ้งเฮือกถอยหลังชนผนัง มือสั่นเทายกขึ้นปิดหน้า ไม่ ฉันไม่อยากเป็นหนึ่งในนั้น เสียงของเธอแทบไม่ออกจากลำคอ แต่กระจกนั้นยังส่องภาพเดิม ภาพที่เธอไม่อาจลืมได้เลย ชายชราถอนหายใจ ก่อนจะกล่าวว่า ไม่มีใครอยากเป็น แต่ทุกคนที่มาที่นี่ล้วนถูกเลือกแล้ว เสียงของเขานุ่มลึกแต่เต็มไปด้วยน้ำหนัก หญิงสาวสั่นศีรษะน้ำตาไหลอาบแก้ม ช่วยฉันด้วย ได้โปรดฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย ชายชราหันไปมองเงานั้นที่ยังยืนเงียบ ก่อนจะพูดเบาๆ ว่า เจ้าของกระจก เขาไม่ฟังคำวิงวอนหรอก เขาเพียงรอ รอให้เธอยอมรับชะตากรรมด้วยตัวเอง ทันใดนั้น เงาร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้เธออีกครั้ง ดวงตาทั้งสองข้างเริ่มมีแสงแดงวาบวับ ลมหายใจของเธอเริ่มขาดห้วง ความเย็นแผ่ซ่านจากพื้นถึงสันหลัง เธอพยายามเบือนหน้าหนี แต่กระจกในกล่องกลับหันตามเธอไปราวกับมีชีวิต ภาพในนั้นเริ่มเปลี่ยน จากห้องมืดเป็นภาพของชายชรากำลังยืนอยู่หน้าบ้าน ต้อนรับใครบางคนที่เพิ่งมาถึง เธอรู้ทันที นั่นคือเธอ ตอนเย็นของวันนี้ เธอมองตาตัวเองในกระจก ในขณะที่ร่างในภาพยิ้มกว้างผิดปกติ ยิ้มที่เธอไม่เคยเห็นบนหน้าตัวเองมาก่อนเลยในชีวิต เสียงแหบพร่าดังขึ้นอีกครั้งข้างหู เธอเห็นแล้ว ไม่มีทางกลับ เธอกรีดร้อง ทั้งร่างเริ่มชาเหมือนถูกดึงดูดเข้าสู่เงามืดที่มองไม่เห็น รอบตัวเริ่มหมุนวน ภาพทุกอย่างกลายเป็นฝ้าขาวสลัว แล้วเธอก็ รู้สึกเหมือนร่างกายถูกฉีกออกจากกันช้า ฮ่าฮ่า แสงแดงจากกระจกเริ่มลุกวาบขึ้น แผดเผาสายตาจนต้องหลับตาแน่น เสียงกรีดร้องของเธอหลอมรวมกับเสียงกระซิบรอบข้าง คล้ายเสียงคนหลายร้อยคนพูดพร้อมกันในภาษาแปลกประหลาด อากาศรอบตัวหนักแน่นขึ้นทุกวินาที เหมือนมีบางสิ่งพันธนาการเธอไว้ และในวินาทีนั้น เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ในห้องเดิม เธอยืนอยู่ในห้องมืดที่มีแสงแดงสลัว รอบตัวมีคนอื่นๆยืนเรียงรายนิ่งสนิท พวกเขาทุกคนมีสีหน้าเดียวกัน ว่างเปล่า เย็นชา เหมือนไม่มีจิตวิญญาณ เธอพยายามพูด แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกจากปาก ขยับตัวก็ไม่ได้ แม้แต่จะกระพริบตาก็ยากเย็น เพียงดวงตาเท่านั้นที่ยังคงมองเห็นภาพตรงหน้า และที่มุมห้อง ชายชรากำลังก้าวเข้ามาอีกครั้ง ในมือของเขา ถือกล่องไม้ใบเดิม เขาวางมันลงอย่างเบามือ เงยหน้าขึ้นแล้วยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ก่อนจะหันไปทางประตูห้อง เพราะนอกบ้านนั้น มีเสียงรถยนต์คันใหม่ จอดลงท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย เสียงประตูรถดังแกรกเบา ฮ่าฮ่า ตามด้วยเสียงฝีเท้าวิ่งฝ่าฝนเข้ามาใกล้เรื่อย ฮ่าฮ่า ชายชราหยิบผ้าคลุมไหล่ขึ้นมาสวม เดินตรงไปยังบานประตูไม้เก่าที่ส่งเสียงลั่น เขาเปิดมันออกช้า ฮ่าฮ่า เผยให้เห็นหญิงสาวคนใหม่ เปียกโชกและหอบหายใจแรง ขอโทษค่ารถของฉันเสีย ฉันไม่มีที่ไป เธอพูดด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้า แต่แววตามีความหวัง ชายชรายิ้มต้อนรับ เสียงของเขานุ่มนวลไม่ต่างจากเดิม เข้ามาสิที่นี่ปลอดภัยจากฝน หญิงสาวก้าวเข้าไปในบ้าน ไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังรอยยิ้มของเจ้าบ้าน ซ่อนอะไรบางอย่างที่ไม่อาจคาดเดาได้ ในขณะที่เธอเดินผ่านโถงมืด นาฬิกาเก่าก็ดังติ๊ก เงาร่างในกระจกเริ่มขยับอีกครั้ง และดวงตาที่เคยมีชีวิต ก็ค่อยๆจางหาย เหลือไว้เพียงความว่างเปล่าอีกหนึ่งคู่ หญิงสาวมองไปรอบบ้านอย่างไม่ไว้วางใจ แสงไฟในบ้านสลัวราวกับถูกกักไว้ไม่ให้ส่องไกล เสียงไม้ลั่นใต้ฝ่าเท้าในทุกย่างก้าว กลิ่นชื้นและฝุ่นหนาแน่นเกาะอยู่ในอากาศ ชายชรานำเธอไปยังห้องเล็กด้านหลัง เป็นห้องเดียวกับที่หญิงสาวคนก่อนเคยอยู่ เตียงเก่าผ้าม่านสีหม่นและหน้าต่างปิดสนิท ทุกอย่างดูเหมือนเดิม ราวกับไม่เคยเปลี่ยน พักที่นี่ได้เลยพรุ่งนี้เช้าฉันจะช่วยดูเรื่องรถให้ ชายชรากล่าวด้วยน้ำเสียงใจดี หญิงสาวขอบคุณและนั่งลงบนเตียง เธอไม่สังเกตว่า ใต้พื้นไม้ที่เธอเหยียบ มีแสงสีแดงริบหรี่ลอดผ่านรอยแตกเล็ก ฮ่าฮ่า เธอเอนตัวลงนอนพยายามหลับตา แต่เสียงบางอย่างในกำแพงกลับปลุกเธอให้ลืมตาอีกครั้ง เสียงกระซิบ เสียงขูดผนังเบาๆเหมือนเล็บ และเสียงเหมือนใครกำลังกรีดร้องอยู่ในลำคอ เธอลุกขึ้นนั่งมองไปรอบห้อง แล้วสายตาก็หยุดที่กระจกกรอบทองบนผนัง มันไม่ได้อยู่ที่นั่นมาก่อนตอนเธอเข้าห้อง แต่ตอนนี้มันอยู่ตรงนั้น ภาพสะท้อนในกระจกไม่ใช่เธอคนเดียว แต่มีเงาอีกคน ยืนอยู่ข้างหลังเธอในเงามืด ร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นดวงตาว่างเปล่าคู่นั้นอีกครั้ง หญิงสาวหันขวับไปข้างหลัง แต่ที่นั่นกลับว่างเปล่า ไม่มีใครยืนอยู่ มีเพียงความมืดและเสียงลมหายใจของเธอเอง เธอกลืนน้ำลายอย่างยากเย็น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอหันกลับไปมองกระจกอีกครั้ง เงานั้นยังอยู่ และตอนนี้ มันยิ้ม ยิ้มกว้างจนผิดรูป ริมฝีปากฉีกถึงแก้ม ดวงตาขาวโพลนไร้รูม่านตา เธอถอยหลังโดยไม่รู้ตัว จนสะดุดขาเตียงล้มลงไปกับพื้น เสียงหัวเราะเบาๆดังสะท้อนในห้อง เหมือนมาจากทุกทิศทาง และไม่ใช่เสียงเดียว เธอกรีดร้อง แต่เสียงกลับถูกกลืนหายไป กระจกเริ่มสั่น ภาพในนั้นไหววูบเหมือนผิวน้ำ แล้วจู่ๆ มือสีซีดยาวผิดธรรมชาติก็ทะลุกระจกออกมา มันคว้าข้อเท้าเธอแน่น ลากเธอเข้าหาเงามืดของกระจกทีละนิด เธอร้องลั่นดิ้นสุดแรง เล็บของเธอขูดกับพื้นไม้เป็นทางยาว แต่ยิ่งดิ้นมือนั้นก็ยิ่งแน่นขึ้น เย็นชา และไร้ความปราณี ก่อนที่ร่างของเธอจะถูกดึงเข้าไปทั้งหมด เธอเงยหน้าขึ้นเห็นภาพสุดท้ายในกระจก ใบหน้าของเธอเอง แต่กลับเปลี่ยนเป็นสีซีดไร้ชีวิต ยิ้มอย่างเงียบงันในอีกโลกหนึ่ง ภายในบ้านเงียบลงอีกครั้ง กระจกหยุดสั่น และเงาในนั้น ยืนมองผ่านบานกระจกออกมา รอคอยเหยื่อคนต่อไป ที่จะมาค้างคืนใต้หลังคาหลังนี้ เสียงฝนข้างนอกยังคงตกกระหน่ำ กลืนทุกเสียงให้จมหายไปกับความมืด ชายชราเดินกลับไปที่ห้องนั่งเล่น นั่งลงบนเก้าอี้โยกเก่าๆใต้แสงไฟสีเหลืองสลัว เขาหยิบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งขึ้นมาเปิด หน้ากระดาษเต็มไปด้วยชื่อ ชื่อของผู้คนมากมาย เขียนด้วยหมึกสีดำ และบางหน้ามีรอยขีดฆ่า เขาเปิดไปหน้าล่าสุด หยิบปากกาและเขียนชื่อลงไปอีกหนึ่งชื่อ เขาหยุดนิ่งครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาวด้วยความเงียบงัน แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากกำแพง เสียงฝีเท้าเบาๆที่ไม่มีใครมองเห็น เสียงคนเดิน อยู่ด้านในของกำแพงไม้ ชายชราไม่แม้แต่จะหันไปมอง เขาเพียงโยกเก้าอี้เบา ฮ่าฮ่าขณะในเงาสลัวของบ้าน กระจกอีกบานที่แขวนอยู่บนผนัง เริ่มมีหมอกจับช้า ฮ่าฮ่าภาพในนั้นไม่ใช่เงาสะท้อน แต่คือดวงตาคู่หนึ่ง ที่กำลังจ้องออกมาอย่างเงียบงัน พวกมันยังตื่นอยู่ พวกมันยังรอ และบ้านหลังนี้ก็ยังคงเปิดไฟไว้เสมอสำหรับผู้มาเยือนที่เดินเข้ามาในคืนที่ฝนตกหนัก ในความมืดเงียบของบ้าน เสียงนาฬิกาเก่าดังติ๊กตอก เป็นจังหวะเดียวที่ยังบอกว่าเวลาในที่แห่งนี้ยังเดินอยู่ แต่เวลาในกระจกนั้น กลับหยุดนิ่ง ในบานกระจก ใบหน้าหญิงสาวที่เพิ่งถูกกลืนหายไป ยังคงยิ้มเยือกเย็นและไม่กระพริบตา ด้านหลังเธอ ปรากฏเงาร่างใหม่อีกหนึ่ง ค่อยๆปรากฏขึ้นทีละนิด คล้ายกับผู้ถูกขังมาก่อนหน้ากำลังตื่น เสียงครืดคราดเบาๆดังจากพื้นไม้ บ่งบอกว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ภายใต้บ้าน ชายชรายังคงนั่งนิ่ง จ้องสมุดบันทึกในมือตนเอง เขาพึมพำเบาๆด้วยถ้อยคำที่ไม่มีใครเข้าใจ ภาษานั้นฟังแปลกประหลาดเหมือนถูกกลืนมากับสายลม แล้วเขาก็ยิ้ม ยิ้มอย่างเงียบงันราวกับกำลังต้อนรับบางสิ่ง สายตาของเขาหันไปยังประตู ที่เวลานี้มีเงาบางอย่าง ยืนอยู่ด้านนอกภายใต้ม่านฝน เงานั้นขยับเข้าใกล้ทีละก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นแฉะแฉะชา ฮ่าฮ่าใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบของบ้านทั้งหลัง ชายชราหยุดโยกเก้าอี้ ค่อยๆลุกขึ้นเดินตรงไปยังบานประตูเก่า มือของเขาแตะลูกบิดชา ฮ่าฮ่าและเมื่อเขาเปิดประตูออก เมื่อประตูเปิดออก แสงฟ้าแลบจากเบื้องบนฉายแสงลงมาพอดี เผยให้เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งยืนตัวสั่นอยู่กลางสายฝน เขามองชายชราด้วยแววตาอ่อนล้า เสื้อผ้าเปียกปอนและใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวล ขอโทษครับรถผมเสียแถวนี้ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลย พอจะขอพักค้างคืนได้ไหมครับ ชายชรายิ้มอย่างอบอุ่น ดวงตาเขาสงบนิ่งจนจับความรู้สึกไม่ได้ แน่นอน เข้ามาสิที่นี่ปลอดภัยจากฝน ชายหนุ่มก้าวเข้าไปในบ้าน ไม่รู้เลยว่าทุกย่างก้าวของเขา คือการเดินเข้าสู่ประวัติศาสตร์ที่ซ้ำซาก บานประตูค่อยๆปิดลงอย่างเงียบงัน เสียงลมกระซิบผ่านหน้าต่างราวกับหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า ในห้องโถง กระจกบานเก่ายังคงแขวนอยู่บนผนัง และภายในนั้น เงาใหม่กำลังปรากฏขึ้น พร้อมเสียงกระซิบที่ฟังไม่ได้ศัพท์ นาฬิกาเก่ายังคงเดินต่อไป แต่ไม่มีใครนับเวลา เพราะในบ้านหลังนี้ ไม่มีคืนใดที่ว่างเปล่า และไม่มีใครที่เคยจากไปจริงๆ เรื่องราวของบ้านกลางป่า จะดำเนินต่อไป ในทุกค่ำคืนที่ฝนตกหนัก ตราบใดที่ยังมีคนหลงเข้ามา และเคาะประตู ด้วยความไว้ใจที่แลกด้วยทุกอย่าง จบบริบูรณ์